สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะห้าเจ็ดเก้าประจำเย็นวันจันทร์ที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่ๆค่ะเช่นเคยค่ะน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะหนึ่งชุดสี่สิบรายการเปิดรายการละสองร้อยบาททุกองค์ส่งฟรีมีปลายทางค่ะสนใจรายการไหนโทรทักไลน์นะพี่นะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ค่ะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะรายการที่หนึ่งเป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักค่ะสองร้อยบาทนะคะสองเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยลงยาค่ะเหรียญเก่านะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะรายการที่สามค่ะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะพี่ขาเหรียญพระพุทธชินราชนะคะเก่าสวยนะคะพี่พี่ขาด้านหลังจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชปีหนึ่งห้านะคะรายการที่สามค่ะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะรายการที่สี่เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะรายการที่ห้าเป็นเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่เก้าค่ะด้านหลังสร้างขึ้นเป็นพุทธบูชาวัดบรมธาตุดอยตุงนะคะสองพันห้าร้อยสิบหกค่ะเจ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะแปดจะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตลงยาค่ะ ด้านหลังเป็นพระสยามเทวาธิราชค่ะ เก้าค่ะ เป็นขุนแผนบ้านกลาง รายการที่สิบค่ะ เป็นพระเปิม สิบเอ็ดเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ หลวงปู่ทวด ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิม สิบสองค่ะ เป็นแหนบ พระพุทธชินสีห์วัดกลางคลองหลวงค่ะ สิบสามเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียค่ะ สิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ สองห้าสามเจ็ดนะคะ สิบห้าเป็นปิดตาหลังแบบค่ะ สิบหกเป็นปิดตาเนื้อทองผสมค่ะ สิบเจ็ดค่ะ แหวนหลวงพ่อกวยค่ะ สิบแปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อผางค่ะ เหรียญหลวงพ่อผางปีสองศูนย์ค่ะ สิบเก้าค่ะ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าค่ะ หลังยันนะคะ ยี่สิบเอ็ดเสือหลวงพ่อวงค่ะ ยี่สิบสองเป็นพระปางไสยญาติค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ ยี่สิบสองค่ะ พ่อเปิ่น พ่อเปิ่นแซยิดแปดศูนย์นะคะ ยี่สิบสามพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เหรียญกันภัยนะคะ ยี่สิบสี่เหรียญเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรปีหนึ่งเก้าค่ะ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ ยี่สิบหกหลวงพ่อเพี้ยนค่ะ ลงยานะคะ วัดเกิ่นกฐินจังหวัดลพบุรีค่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญระฆังสมเด็จโตค่ะ ยี่สิบแปดจอบหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นเหรียญจอบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะ ยี่สิบเก้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สามสิบรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สามสิบเอ็ดเป็นพระหูยานค่ะ สามสิบสองเป็นชินราชอินโดจีนค่ะ เก่าสภาพใช้นะคะ ตอกโค้ดค่ะ สามสิบสามเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ รุ่นรวยบูรพาค่ะ สามสิบสี่ค่ะ รูปถ่ายสมเด็จโตค่ะ ด้านหลังค่ะ มีตายางประทับแบบนี้นะคะ สามสิบห้าสมเด็จเก่า สามสิบหกพระสังกัจจายค่ะ เนื้อทองผสมเก่า สามสิบเจ็ดค่ะ ชินราชใบเสมาค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ สามสิบแปดเหรียญพระเจ้าตากสินค่ะ สามสิบเก้าพระรอดค่ะ สี่สิบผงสุพรรณค่ะ โอเคค่ะพี่ขาน้องและพี่ลงครบแล้วนะคะ พี่พี่ชอบรายการไหนโทรทักไลน์จาก ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ